มีหาดส่วนตัวในราคา สิบ ล้านกับคอนโดในที่สุดท้ายของหาดวงศ์อมาตย์พัทยา โย่สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่channel loc bkk ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาในธีมของการเลือกซื้อ asset กันหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับคลายโควิดเอยอะไรเอยเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมองหา asset ในการลงทุนนะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามเรานะครับ เราก็จะเห็นว่าผมเนี่ยชอบจะลงทุนในพวกตึกแถวให้เช่านะครับหรือว่าพวกอาคารพาณิชย์ริมถนน หรือว่าจุดที่มีที่พลุกพล่านเยอะๆเพราะว่าเราจะได้ทั้งค่าเช่าแล้วก็ cap gain ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าผมว่าธีมปีนี้มันเป็นธีมของนักท่องเที่ยวใช่ไหมพอหมดโควิด เราเปิดประเทศเต็ม steam เนี่ยนักท่องเที่ยวเพื่อนต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวประเทศเราเยอะมากจริงนะเพื่อนๆ และแน่นอนนะครับหนึ่งในจุดหมายที่top top เลยก็คือที่พัทยานะทุกคน ฉะนั้นครับวันนี้ก็เลยจะมาดูคอนโดนะครับ Arom Wongamat และที่นี่นะครับเขาจัดเป็นโซนแบบ private island เกาะส่วนตัวที่เงียบสงบและลายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะเพื่อนๆ และที่สำคัญเนี่ยที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกว่า นี่อาจจะเป็นคอนโดผืนสุดท้ายแล้วในย่านนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าความใหม่ของโครงการเนี้ใหม่กว่าโครงการอื่นมากๆ และพวก Facility ต่างๆเนี่ยเขาจัดแต่ของ High End มาทั้งนั้น รวมถึงระบบ Auto Parking มีระบบแอปพลิเคชันพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ได้บริการเหมือนกับโรงแรม ห้า ดาวครับ เรียกได้ว่าเวลาเพื่อนๆไปเที่ยวโรงแรม ห้า ดาวที่คืนนึงเป็นหมื่นหรือหลายหมื่นเนี่ยได้อะไรบ้างบริการแบบไหนความหรูหราแบบไหนนะครับ เพื่อนๆที่มาซื้อคอนโดที่นี่จะได้ทุกอย่างเหมือนกันครับ และโครงการนี้นะครับพื้นที่ส่วนตัวเขาเยอะมากนะครับเพราะพื้นที่โครงการทั้งหมดเนี่ยสามไร่กว่านะเพื่อนๆยูนิตเนี่ยมีแค่ สามร้อยสิบเก้า ยูนิตเท่านั้น และข้างหลังเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเครนใหญ่ๆกำลังก่อสร้างอยู่นี้นะครับเพราะว่าโครงการนี้กำลังสร้างอยู่นะครับยังสร้างไม่เสร็จ แล้วถามว่ามาดูทำไมยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมเวลาที่เราจะไปเลือกทำเลทองเนี่ยหรือเวลาที่ผมไปดูตึกแถวเนี่ยแค่ปักเสาอะเราต้องซื้อแล้วนะครับเพราะว่าทำเลดีๆมันไปหมดแล้วนะครับและโครงการนี้ก็ไม่เว้นเหมือนกันเพราะถึงแม้เราจะมาตอนนี้ที่แบบสร้างกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ยเขาขายไปแล้วมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหวังว่าทำเลทองห้องดีๆยังเหลือให้พวกเราอยู่นะครับฉันไม่รอช้าเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าครับผม พื้นที่ส่วนตัวที่นี่ค่อนข้างใหญ่มากนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยทั้งหมดนี้ สาม ไร่กว่านะครับ และโครงการของเขาทั้งตึกเนี่ยมีแค่ สามร้อยสิบเก้า ยูนิตเท่านั้น และแต่ละชั้นครับมีความเป็นส่วนตัวเพราะมีห้องพักเพียง หกถึงเจ็ด ห้องต่อชั้นอีกด้วย และเพื่อนดูการออกแบบเขาครับ ทุกห้องที่เราซื้อนะครับจะหันหน้าชมทะเลพัทยาอันสวยงามด้วย เออ และหนึ่งข้อดีนะครับก็คือตรงเนี้ยเขาจะไม่มีความเสี่ยงของการที่อยู่ๆจะมีตึกคอนโดอยู่ๆสร้างมาข้างหน้าปึ้งบดบังวิวเราไม่มีนะครับ วันนี้เห็นยังไงอนาคตอีก สิบถึงยี่สิบ ปี เราก็จะได้เห็นวิวเดิมครับ ทีดีดิงสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะจริงๆห้องที่นี่นะครับเขาจะมีอยู่ สาม type หลักๆนะเพื่อนๆก็คือแบบเริ่มต้น one bedroom สามสิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตรนะครับแล้วก็จะมีแบบไซส์กลาง one bedroom นะครับห้าสิบสอง ตารางเมตรก็คือห้องนี้ แล้วก็มี two bedroom นะครับเริ่มต้น แปดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะเพื่อนๆซึ่งวันนี้ผมจะพามาดู one bed แบบ ห้าสิบสอง ตารางเมตร แล้วก็ two bedroom แบบ แปดสิบ กว่าตารางเมตรนะครับไปนี่ทุกคนเข้ามาแล้วครับผม เอาจริงๆนะคือคอนโดพัทยาเนี่ยมันได้อารมณ์แบบเหมือนอยู่โรงแรมนะที่โครงการนี้นะครับ เพราะว่าเขาพยายามจะแต่งให้มันเหมือนกับเรามาพักผ่อนที่โรงแรมจริงๆเนี่ยมีหน้ากว้างๆนะครับมองวิวทะเลเต็มๆนะอันนี้รู้สึกจะหน้ากว้าง หก เมตรเลยนะเพื่อนๆแล้วก็มีอ่างแช่น้ำส่วนตัวข้างนอกด้วยเป็นบ a ลคอนี่ของเราด้วยนะซึ่งผมบอกเลยว่าให้อารมณ์แบบกว้างมากอ่ะเหมือนมาพักผ่อนจริงๆอ่ะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับโครงการนี้นะครับถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ยเขาจะให้แบบ fully fit มานะครับที่เราเห็นอยู่เฟอร์นิเจอร์ fully fit เอ่ยพวกครัวเอ่ยนะครับ shower ห้องน้ำเอ่ยให้แบบนี้มาเลยนะแล้วก็สุขภัณฑ์เขาเนี่ยเป็นของ Kohler ส่วนพวกก๊อกน้ำกับ shower นะครับจัดแบรนด์แบบ high-end นะครับเจสซี่มาเลยนะทุกคน เอาตรงๆนะที่เนี่ยอารมณ์เขาไม่ค่อยเหมือนคอนโดนะเพื่อนๆอารมณ์มันคล้ายๆโรงแรมอะเหมือนเรามาพักโรงแรมจริงๆอะปกติคอนโดที่เราไปมาทั่วละมันจะมีความทึบเพราะมันเป็นคอนโดด้วยความเป็นมีสันกำแพงเป็นปูนและเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเราไปโรงแรมอ่ะมันจะแบบเปิดมาปุ๊บปูมกระจกหมดเลยทุกคนมันจะ take view ได้เลยแล้วที่เนี่ยก็ให้อารมณ์แบบนั้นจริงๆอ่ะเอากี่ห้องนี้หนุ่ม
เอา two bedroom ครับ
อ๋อเนอะ two bedroom นะครับอยู่ใครวะเออคุณคุณอยู่ใครครับ two bedroom เนี่ย
เอาเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยคนละห้อง
อ๋ออย่างนั้นเลยนะสำหรับห้อง type นี้นะครับเริ่มตั้งแต่ชั้น สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ราคาเริ่มต้น สิบสี่ ล้านบาทพร้อมได้วิวที่สวยงามมากอีกด้วยก็จริงๆแล้วทุกคนคือพื้นที่เนี่ย dining living bedroom เนี่ยมัน connect กันหมดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวแบบเฮ้ยบางทีแบบเพื่อนมาแล้วแบบเราจะนอนอะไรเงี้ยเราก็สามารถนี่ครับโครงการให้ประตูสไลด์มาแบบนี้เลยนะครับเราสามารถเลื่อนปิดได้เลยนะเพื่อนๆก็แบ่งโซนกันไปได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันห้อง two bedroom ที่เริ่มต้น สิบหกถึงยี่สิบห้า ล้านกันครับ มาทุกคนครับ และนี่ผมว่าจะเป็นห้อง type ที่โอเคเลยนะ น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบ space เยอะๆแบบผมนะครับ ซึ่งนี่ก็คือแบบ two bedroom นะครับ ซึ่งจะเริ่มต้น แปดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ โดยที่ราคาเนี่ยเริ่มต้น สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ล้านนะทุกคน ก็สิ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็คือเราจะมี private lift ของเราเดินออกมาปุ๊บจะเป็นโซนใส่รองเท้าได้เลยนะ เราสามารถบิวต้งบิวตู้ใส่ของใส่แจ็คเก็ตได้นะ ก่อนที่จะเดินเข้ามานะครับ เข้าสู่ master bedroom ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน นี่ด้วยความเป็น สอง ห้องนอนนะครับ master bedroom เขาเนี่ยก็เลยเพิ่มฟังก์ชันในการแบ่งโซนเป็น his and her ได้นะครับ แล้วก็ built in ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีอ่างให้ด้วย หนึ่ง อันนะทุกคนนะ แล้วด้วยความที่เป็น two bedroom ครับห้องนอน master เนี่ยเราจะได้ take view แบบมุมเฉียงนะครับ สี่สิบห้า องศา ซึ่งมุมเนี้ยเราจะเห็นลายของหาดพัทยาที่ค่อยๆ curve ไปนะ และนี่นะครับทุกคนนี่คือพื้นที่ที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับห้อง two bedroom ที่ดิง บอกเลยนะ อันนี้ใหญ่เลยนะทุกคน นี่คือ living and dining area ทุกอย่าง connect กันหมดพร้อมกับ take view แบบใหญ่มากๆ และที่สำคัญนะ คือด้วยความที่คอนโดที่เนี่ยสูง ห้าสิบห้า ชั้นใช่ไหม เขาจะแบ่งอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะซื้อห้อง type ไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่ในชั้น สาม ถึง สี่สิบห้า เนี่ย เพดานของห้องเราจะ สองจุดแปด เมตร ความสูงนะครับ ก็คือจะเท่ากับห้องเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูนะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อห้อง type ไหนก็ได้เหมือนกันครับ ตั้งแต่ชั้น สี่สิบหก ถึง ห้าสิบสอง สิ่งที่เราจะได้มากขึ้นคือเพดานสูง สามจุดห้า เมตร ส่วนชั้นที่ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า จะเป็น Sky Facility ของส่วนกลางให้พวกเราได้ใช้ร่วมกันนั่นเองครับ และสิ่งที่ผมชอบมากนะทุกคนคือจากุซี่ที่อยู่แบบห้อยออกมาจาก balcony ของเราอ่ะ คือเป็นกระจกหมดเลยทุกคนเหมือนเราจะเห็นตามแบบ Infinity Pool ตามโรงแรมนะครับ แต่ว่านี่ครับเรามีส่วนตัวอยู่ตรงนี้ Take view ได้แบบ เต็มๆอ่ะทุกคนชอบมากครับ แล้วก็นี่นะสุดท้ายแล้วเราก็จะมีห้องน้ำให้นะครับพร้อมอาบน้ำและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ซึ่งก็จะรองรับได้เลยนะเพื่อนๆใครอยากมีเพื่อนมา อยากมีลูกมาก็สบายๆครับ เอาละทุกคนมาถึงจุดที่สำคัญมากๆนะครับ คือถ้าผมเนี่ยตัดสินใจว่าจะลงทุนทั้งอยู่เองหรือว่าจะปล่อยเช่าเนี่ย นอกจากห้องที่เราไปดูมาแล้วอะเราถูกใจ type ไหนก็ตามเนี่ย ผมจะดูอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับ คือ Facility เพราะสำคัญมากนะ คอนโดมันไม่ใช่แค่ซื้อมาแล้วก็นอนแล้วก็กลับไงทุกคน เรามาใช้ชีวิตที่นี่เรามาใช้ชีวิตในวันพักผ่อนเรา take view ดูทะเล ทุกอย่างที่ให้มามันควรจะครบนะครับ และที่นี่เขา proudly present มากว่า Facility นะครับที่นี่คือหนึ่งในจุดขายที่แบบแข็งของเขามากจริงๆนะครับ เพราะที่นี่นะครับเขารวบรวมไลฟ์สไตล์ของผู้คน เอามารวมใน Facility ทุกอย่างและที่สำคัญนะครับเขาใช้ของ High End ทุกอย่างเลยเพื่อนๆ ผมไปดูมาแล้วนะครับ ที่เนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นดิสนีย์แลนด์ของไลฟ์สไตล์พวกเราเลยนะทุกคนมาทุกเพศทุกวัยก็สามารถ enjoy ทุกอย่างได้ และเขามีเยอะจริงๆทุกคนไปเดี๋ยวพาไปดูครับหนึ่งครับ ถูกใจผมแน่นอนครับฟิตเนสเนี่ยเขาเลือกใช้อุปกรณ์ทุกอย่างจาก Technogym ซึ่งเป็นแบรนด์จากอิตาลีนะครับ อย่างที่พวกเรารู้อิตาลีเขาเด่นดังเรื่องงานศิลปะไม่เชื่อดูรถ Supercar จากอิตาลีสิครับ สอง ครับ Home Theater เนี่ยใช้ลำโพง high-end จาก บี แอนด์ โอ ซึ่งลำโพงนี้ทุกคนเราก็จะเห็นได้ตามรถ Supercar ที่กด option แพงๆมานะครับ ก็จะได้ลำโพงแบรนด์นี้ สาม ครับ Golf Simulator ที่ใช้เครื่องระดับโลก TrackMan ตัวหนึ่งเนี่ยเกือบล้านครับ เป็นแบรนด์ที่นักกอล์ฟระดับโลกนะครับเลือกใช้กันจริงๆกว่าเขาจะมานะครับเกิดจากโปรกอล์ฟสองคนเนี่ยที่เขาต้องการที่จะคิดค้นว่าเฮ้ยมีอะไรที่จะคอยจับการสวิงของเขาได้หรือลูกกอล์ฟที่พุ่งไป ก็เลยไปหาวิศวกรในแผนก อาร์ แอนด์ ดี ที่เชี่ยวชาญด้านเรดาร์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คอยจับพวกกระสุนกับ missile ในกองทัพเลยทุกคนก็เลยเกิดมาเป็น TrackMan ของเราวันนี้นะและเรดาร์เนี่ยมันจะแม่นมากนะเพื่อนๆในจังหวะที่ไม้เราตีโดนลูกนะครับและผมเชื่อเลยว่ากล้องธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับไม่มีอุปกรณ์แบบนี้ก็จะไม่สามารถตีกอล์ฟให้แม่นยำดีขึ้นได้นะจริงๆถ้าเราอยู่ในวงการรถเนี่ยมันก็เหมือนกับ Data Log นะ Telemetry ในรถแข่งเขาจะบอกทุกอย่างเลยนะครับจะเป็นวงสวิง Attack Angle Spin Rate Launch Direction Launch Angle Ball Speed เรียกว่ามีทุกอย่างที่เราต้องการนะครับผมบอกเลยนะปกติห้องกอล์ฟมาตรฐานแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนมาเช่าชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าแน่นอนที่คอนโดเรามีให้ใช้นะครับใช้ยาวๆใช้ทุกวันเอาให้คุ้มค่ากว่าค่าคอนโดอีกก็ได้ครับและที่ผมภูมิใจกับ TrackMan นะครับเพราะว่าจัสตินโทมัสพี่ชายผมเองก็เลือกใช้ครับ สี่ ครับถูกใจน้องจิมสุดๆครับนั่นก็คือห้องคาราโอเกะที่ใช้ระบบลำโพง Bose แอล วัน System แบบเดียวกับพี่โตใช้ครับและไม่หมดแค่นั้นนะทุกคนเขายังมีสระว่ายน้ำนะครับมีทั้ง Indoor Outdoor ด้านหน้าด้านหลังมีทั้งสระน้ำสำหรับเด็กนะครับรวมถึง Infinity View Sky Pool Jacuzzi Panoramic Spa Pool หรือจะเป็นห้องออนเซ็นห้องซาลอนห้องสปามี Sky Lounge มี Sky Cuisine มีซาวน่านะครับแล้วก็มี Aqua Fitness Zone โอ้โหจุใจกันจริงๆซึ่ง Facility ทั้งหมดที่เนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับผมถูกใจมากและที่โครงการนี้ก็จะมีconcierge ดูแลเราส่วนตัวได้นะครับสมมติเราจะมาอาทิตย์หน้าเนี่ยจะขอใช้สถานที่เป็น sky bar sky lounge จะจัดปาร์ตี้เป็น chef's table กับเพื่อนๆก็ทำได้นะครับหรือว่าติดต่อจองห้องสปาห้องอะไรต่างๆก็ทำได้เหมือนกันผมเชื่อว่ามาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับเพราะว่ามาปุ๊บครบจบที่นี่ที่เดียวจริงๆนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอนโดอารมณ์ วงศ์อมาตย์ที่นี่นะก็ต้องบอกว่ารุ่นพี่ผมจัดไปแล้วนะครับสองห้องแล้วก็ป้ายยาหนักมากนะครับวันนี้ก็เลยพามาให้เพื่อนๆได้ดูจริงๆนะครับส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าตรงที่หาดวงศ์อมาตย์เนี่ยเป็นหาดที่ค่อนข้างเงียบสงบนะครับถ้าเราเทียบกับพัทยาในโซนอื่นๆเนี่ยเงียบมากจริงๆแล้วก็ที่ดินมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับแถมที่ดินน่ะขึ้นทุกปีนะถ้าเรามองในแง่ของ asset เนี่ยมันคุ้มค่ามากนะเพื่อนๆและเหตุผลที่หาดเนี่ยมูลค่าสูงเพราะว่าเขาจะไม่มีถนนตัดมาเลยนะจะเป็นแบบที่ดินผืนเพียวๆติดหาดแบบ private จริงๆครับสองครับปกติเราซื้อคอนโดเราก็จะรู้สึกเหมือนคอนโดใช่ไหมเพื่อนแต่ที่เนี่ยเขามี เทคโนโลยีและก็แอปพลิเคชันรองรับเหมือนกับโรงแรม ห้า ดาวเลยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราซื้อคอนโดแต่ได้การบริการหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ระบบ auto parking facility ที่เยอะมากๆเนี่ยได้แบบโรงแรมจริงๆนะครับ พร้อมกับการบริการเนี่ยมันสุดยอดจริงๆครับสามครับและไลฟ์สไตล์อย่างผมเนี่ยปกติมาเที่ยวต่างจังหวัดเราก็ต้องมีถุงกอล์ฟมาด้วยใช่ไหมทุกคนมาออกรอบเอยมาจับโปรเอยนะทุกคนไปออกรอบทีนึงก็ต้องมี สี่ห้าพัน แต่ว่าด้วยที่เนี่ยเขาจัด TrackMan มานะครับที่เราพาไปดูพาไปซ้อมวงมาแล้ว เทคโนโลยีเดียวกับที่โปรทัวร์ พี จี เอ ใช้นะครับก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคือผมรู้สึกว่ามาเนี่ยนอกจากเราจะพักผ่อนแล้วเราก็ทำทุกอย่างได้เลย จบที่นี่ที่เดียวเลยนะครับผมแล้วผมน่าจะสามารถ save ลูกกอล์ฟผมได้หลายหลอดอีกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ เป็นยังไงครับเพื่อนๆสำหรับ Arom Wongamat นะที่นี่นะครับการก่อสร้างเนี่ยก็น่าจะใกล้เสร็จมากๆแล้วยูนิตของเขาก็ขายไปเยอะมากๆแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณโครงการ Arom Wongamat คอนโดหรูระดับ top ห้า ดาวนะครับที่พวกเรามาสัมผัสวันนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ใครอยากมาดูสถานที่จริงเนี่ยสามารถมาได้นะครับก็ติดต่อได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นตรงนี้เลยครับผมแน่นอนครับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับเราไม่แน่นะครับถ้าใครมาซื้อที่นี่ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับเราอาจจะได้เป็นเพื่อนบ้านกันก็ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ